โอเคครับก็ลับมาอยู่กันนะครับกับพาา์ที่6นะครับหลังจากที่อาปาชีมาช่วยเราสองลำแล้วกินนี้เราได้ขับนะครับไม่ได้ไม่ใช่ได้ขับได้ได้เป็นคนคนละปืนเอเเราอเอะมีอะไรบ้างอาา่ะฮะเออเอากันหน่อยนั่น,รถ,น,นร,ถร,รถยิงไว้ก่อนละกันรถใครไม่รรถยิงไว้ก่อนละกัน ไปสิวไปสิวเย้เย้กันหน่อยเช็คเชกก้อนนี้ไอ้ภูเขาดิเช็คก e. tamam. okay. okay. e okay. ้อนหินแล้วสองพันสองพันห้าหมัดฮึม Where's he going? we left. I'm going to that position you. Hang on, hang on. That's an AK. These guys are armed. Gunfighter 1 1 you saw a weapon. we Let's go. Let's go. Let's take them out. Okay. Mortars! Mortars! These are the guys. Are we clear to engage? Oh. Gunfighter 6, Panther. Those are enemy targets. you're clear to engage, in the area. Happy hunting. Okay. Hey. Fire! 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 Thirty oh. millimeters for the bad guys. Hellfire for the mortars. หายล,มมลืมปุ่มปุ่มอะไรวะอ๋อ C เปิดเจริญยิงพิใส่ไปแล้วลอบเป้าอะไรล่ะอะไระยืนมองอะไรล่ะล่วงไปดีล่วงไปดีเจมสเข้าหมายจะไปไหนวะเจ้อะไรล่ะล่วงไปดี เดีด๋ยวเข้าหมาย่อไปไหนวะยิงไปก่อนแล้วกันล่วงไปดีเฮกเฮียไม่ใส่ออกเรียบร้อยเชียป <c oughs> ลยิรงเดี๋ยวมาแล้วหื Oh. อโอ้มันคอนโวยกินได้ไหมไหนมา จะยิงให้เละเลยพี่ชายืมเดี่ยมัน,ม,นมู่บ้านเล่นกบด้านเอารถเราจะให้ยิงีย่ยิงแล้วเคแล้อย่างไรเรียบร้อยลมทะลมทลลมทลลม ฮ้ยๆเฮ้ยไล่ล่ะไล่ล่ะไล่ล่ะไรล่ะกำลังตีวงแล้วไล่ล่ะไล่ล่ะเอาดิเอาดิอารมณ์ไปดิรถไลรถไลลดราคาอย่างนั้นเหรอฮะอะไรอะไรล่ะถล่มไปดิโอ้ย อะไรล่ะลงไปดิมาตุฟักแอบไปตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวยิงมั่วโดนเฉยอภิจีอะไรล่ะอภิจีอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะอภิจีนี่เรียบร้อยเล่วนไปดิลื่อนไปดิอะนรวะเรียบร้อยดิแอบไปจีเฮ้ยโห,ยโห,ยโหยตรงนี้ จะโดนโดนโดนอ่ะโดนยัง Your อยู่ยังอยู่นึกว่าควันออกแล้วเฮ้ nin ยข enfin ้างล่างใครอะไรล่ะอะไรล่ะ ไหนวะไปยิงมัวไปก่อนจากวันนี้ประเดี๋ยววะยิงมัวไปก่อนละกันเต็มหมดแล้วมั้งชังจูลอยไปดีพี่ชายนี่ล่วงไปดี แตกทีดีจิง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 ไปดีเฮ้ยจะโดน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 โอ้อยู่ไหมเนี่ยตายเอาเพื่อเราโดนยิง

กำลังซิงอาวุธอืมอืมนี่ยมันยังกบดานอีกแล้วเนี่ยไปกันเลยตับเล่นแม่งไปไหนเอาป้อมไหม ใจอี๋อะไรล่ะอะไรล่ะใจอี๋เลยไหมล่ะจอจดิกใจดิกใจดิแต่ว่าสิบสองนาฬิกาไหน RPG ยิงออกไปแล้วพี่ชายเรียบร้อยแต่โอ้เฮ้ยโอ้ ไงวะอภิชิตไงวะยิงออกไปแล้วเป็นไงพี่ชายตั้มเอเล็กเล็กเฮ้ย่ เอาไว้ไหนวะไร่ล่ะไร่ละยิงไว้ก่อนอ่ะยัดไว้ก่อนแล้วกันนะโอ้ยบินนิ่งๆหน่อยพี่ชายบินนิ่งๆหน่อยบินนิ่งๆหน่อยไหนอ่ะไหนล่ะพี่เจี๋ยโอ้ยตรงหัวโดยู่เลยมาดีมาดีไปบินนิ่งๆหน่อยโอ้ย

ตรงไหนตรงไหนหนึ่งนาฬิกาเออรู้เร็วหนึ่งนาฬิกาฮ้า้าเอาละไอหืมเดี๋ยววนอีกรอบหนึ่งมิสไซออกมิสไซออลเรียบร้อยระเบิด

ไปออไต่อไปอเคชคพอยต์ไปเล่นกันต่อชี้ <the> อะไรวะอีกหูอ้อู้อีไหนมาตกฟักเลยทีเดียวไหนวะเพื่อนเาโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเอาดีองอากาองอากกายิงเพื่อนด้วยไหมงเงย ไปออกตกฟากดหวะไะมีปืนใหญ่มีปืนโตมีปืนโตไหวะไหนวะอะไรที่เป็นเอเหรอฮะใครวะนั่นอะฮะฮะ ยิงแอดไว้ก่อน,น,นไ,ไหนทิเปนีอวะไหนโอโ้ยิงอัดขนาดนี้ไม่เป็นไรพุ่งเกาะแล้ไงวะเนี่ยได้ไปอยู่ในหลุมเนี่ยนี่โอ้โห,โหม,นนมันอยู่ในนี้มันยิงไม่ได้ปะอ่าไปิดไซออกเรียบร้อยสามสองหนึ่งเรียบร้อยเคลียร์ ค uh วันไม่ขึ้นเลยเฮ้ยชี้ specifics. คครับสำหรับภ yeah. รารกิจนี้ก็จบไปแล้วครับก็ไต่เนื้อกันเต็มที่เลยวันขึ้นกันเลยเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยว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  f u c เตะ Thanks k i l จริงดิ I think they did.